โรค EMS หรือโรคกุ้งตายด่วนทำให้อุตสาหกรรมกุ้งไทยและเอเชียเสียหายไปแล้วหลายพันล้านบาท แต่ปัญหานี้เริ่มมีทางออกแล้วค่ะ โดยคณะวิจัยของหน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศ เทคโนโลยีชีวภาพกุ้ง มหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ร่วมกับนักวิจัยจากไต้หวัน พัฒนาวิธีการตรวจสอบหาแบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดโรค EMS ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก ซึ่งเป็นวิธีตรวจที่รวดเร็ว และให้ผลแม่นยำถึง 99%
และประเทศอื่นเขากลัวโรคนี้จะเข้ามา แล้วเขาตรวจได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาพบ ในล็อตที่เข้ามาเขาก็กำจัดในบริเวณนั้นได้เลยทันที เพื่อจะไม่ให้มันกระจายออกจากจุดนั้นได้ และที่นี่ก็อาจจะเหมือนกันเนี่ยก็ดูว่าถ้าบ่อตัวนี้มันมีเชื้ออยู่ต้องหาวิธีการที่กำจัดก่อนปล่อยลูกกุ้งไป
จุดสำคัญก็คือการค้นพบตัวตรวจจับ DNA ของแบคทีเรียก่อโรค หรือที่เรียกว่าไพรเมอร์จำนวน 2 คู่ คือ AP1 และ AP2 เพื่อใช้ในขั้นตอนการตรวจสอบตัวอย่างค่ะ วิธีตรวจก็จะเริ่มจากการตัดส่วนกระเพาะของกุ้ง มาสกัด DNA เติมน้ำยา PCR ที่มีส่วนของไพรเมอร์ลงในตัวอย่าง จากนั้นก็นำเข้าเครื่อง PCR ทำปฏิกิริยานาน 1 ชั่วโมง ก่อนจะนำมาอ่านผล หากมีแถบสีส้มขึ้นก็แสดงว่าตัวอย่างนั้นมีเชื้อที่ก่อให้เกิดโรค EMS ซึ่งจะรู้ผลได้ภายใน 3 ชั่วโมง ล่าสุดทางศูนย์ไบโอเทคก็ได้เผยแพร่วิธีนี้ไปยังห้องปฏิบัติการทุกแห่งของไทยและทั่วโลกแล้ว โดยแนะนำว่าให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนำตัวอย่างลูกกุ้งมาตรวจด้วยวิธีดังกล่าว เพื่อคัดกรองก่อนปล่อยลงบ่อดิน ก็จะช่วยลดการเกิดโรค EMS ได้ค่ะ
ตรวจลูกกุ้งก่อนขายก็อาจจะประกาศได้เลยว่ามีคุณภาพไม่เป็นโรคนี้ แต่ถ้าผมเป็นเกษตรกรผมจะตรวจอีกทีนึงก็จะมั่นใจว่ามันปลอดภัย แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งว่าใช้ ไปตรวจ สิ่งที่อยู่ในบ่อเลี้ยงอย่างเช่นหอยกุ้งชนิดอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ดูว่าไอ้ตัวนี้เป็นพาหะหรือเปล่า